วันนี้พาเพื่อนๆมาชมมาตังภาพยนตร์ครับ มาตังภาพยนตร์มาตังภาพยนตร์ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC มาตัง วันนี้คืนนี้พาเพื่อนๆมาชมมาตังภาพยนตร์นะครับ ทางทีมงานรู้สึกว่า ตั้งโครงเหล็กเรียบร้อยนะครับโครงจอนะฮะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้ว มาถึงมาตังภาพยนตร์นะครับ งานนี้งานแรกที่ FC ได้มาชมพา FC มาชมนะครับ แล้วก็ พาเพื่อนๆ FC มาตัง มาชมนะครับผมตู้ผีเสื้อนี่ไงครับตู้ผีเสื้อ ตู้ผีเสื้อเต็มใบนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับตู้ผีเสื้อ ก็ลงงานเรื่อยนะครับได้งานเรื่อยแต่ ทางแอดมินไม่เคยได้ถ่ายนะครับ ก็เลยมานะวันนี้ มาจัด ให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ มาตังภาพยนตร์ ลำโพง BT นะครับ มาตัง สุดยอดกันเลยทีเดียวเชียว เพื่อนชมกันแบบยาวๆนะฮะ มันแบบยาวๆ ตั้งโครงเหล็กนะครับ ตั้งโครงจอเรียบร้อย ดูนะฮะ อลังการงานสร้างนะครับ ตู้ผีเสื้อ เต็มใบ ข้างละ6 ใบนะครับข้างละ6 ใบ ข้างละ6 ใบ อันนี้ครับ ทีมงานนะทีมงานเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาคนนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดา ลุยเองเลยนะครับ สุดยอดเลย ทำคนเดียวไม่พูดไม่จาทำลูกเดียว ยกคิ้วใส่ สุดยอดนะ กี่คนวันนี้ทีมงาน กี่คนวันนี้
ไม่รู้นะ
อ๋
ทีมงานเยอะอยู่
อเยอะอยู่ บอกว่าเยอะอยู่แน่นอนนะครับผม ไปชมบรรยากาศครับรถหน่วยนะครับมาตัง มากี่คันสองคัน โอ้ ได้ถาม ขาดบ่โอ้ยหลุด มากี่คันวันนี้รถหน่วย สองไง โอ้คุยกันก่อนเลยเดินไปเดินมา ดูทางนี้ อ้าว สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้ดูหนัง
<laughs>
อารมณ์ก็ว่า
โต๊ะเสียงกลางนะครับ ตั้งโต๊ะเสียงกลาง ดึงโต๊ะเสียงกลางโต๊ะแขวนนะครับ มาทดสอบเลยเนาะ สุดยอดนะ ดูเครื่องปั่นไฟนะครับดูเครื่องปั่นไฟ ติดเมื่อกี้นะติดเลย เดนโยนะครับ250 SP ไม่ธรรมดานะนี่ กำลังติดตั้งอยู่นะครับผม มาตั้งภาพยนตร์ เครื่องปั่นไฟ ของเดนโย250 SP ยอดเลย คืนนี้มาทำการฉายที่ วัดเมืองไผ่นะครับตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 2มาตั้งลงจอ18 เมตรนะครับ18 เมตร ผีเสื้อเต็มใบนะฮะ ข้างละ6ใบ ใบละ4ดอกนะครับ น่าจะเป็นดอก21นะ ดอก21เนาะ
ใช่ครับ
BT ผีเสื้อดอก21นะครับผมใบละ4ดอกครับ มาตังภาพยนตร์นะฮะลงจอฉายนะครับคืนนี้ ใช้กี่คืนเนี่ย
สอง
สองคืน
วันนี้กับพรุ่งนี้
สองคืนครับ งานสงกรานต์ งานพระป่าด้วยนะครับรวมกัน นะครับ เดี๋ยวไปถามเขาดูก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ ถ่ายคลิปหนัง <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปหนัง งานอะไรครับนี่งาน
ฮะ
เป็นงานวัดงานอะไร
เป็นงานวัด
งานพระป่าเนอะ
งานใน สมโภชพระศิวลี
สมโภชพระศิวลี
ก็งานสมโภชพระศิวลี แล้วก็ต่อด้วยเทศมหาชาติ
อ๋อสองงานเลยจัดงาน
สองงาน
จัดจำเป็นเลย
สมโภชศิวลีแล้วก็เทศมหาชาติ
อ๋อครับ สองงานนะครับ งาน ศิวลีกับเทศมหาชาตินะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม สองคืน
คืนนี้กับพรุ่งนี้ สองคืนเลย
จัดสองคืนนะครับสำหรับมาตังภาพยนตร์นะครับ จัดสองคืนพาก็ได้ถามคณะกรรมการแล้วครับ ก็ตามนั่นแหละครับก็เป็นเทศมหาชาติและงาน อะไรสมโภชสาวลีนะครับ สองคืนนะครับสำหรับมาตังงานนี้ มาตังเนี้ยสองคืน เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงของมาตังนะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะฮะ โอ้จะนับ ตีร้อย โอ้ยเจ้าเครื่องปรุงกี่ อ๋อมาตังนะครับเป็นแบรนด์ของมาตังเองครับผม MT 15,500S ครับผมแล้วก็ MT 8,500 ก็ MT 8,000 นะครับ โอ้ ยอดเลยนะครับ ซ้ายขวาก็เท่ากันนะครับผม ครับคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายช่วงกลางคืนให้เพื่อนๆ FC ได้ชมนะฮะ ถ่ายเฉพาะกลางวันนะฮะ เดี๋ยวค่อยชม กลางคืนค่อยชมคลิปหน้านะครับคลิปหลังนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายช่วงกลางคืนให้เพื่อนๆ FC มาตังได้ชมกัน อันนี้ทางโน้น เป็นสอยดาวนะครับแล้วก็จะเป็นเวที อะไร ไม่เข้าใจครับผม ทางนี้สอยดาวนะฮะ เป็นเวทีดนตรีหรือเปล่าครับ อ๋อรำวงชาวบ้านนะครับ เป็นรำวงชาวบ้าน รำวงชาวบ้านพร้อมแล้วก็สอยดาวด้วยนะทางโน้นสอยดาว ทางนี้เป็นสอยดาวนะครับสอยดาว วัดเมืองไผ่นะฮะวัดเมืองไผ่ สอยดาวนะครับสอยดาว ก็เปิดทำการขายแล้วครับสอยดาว ตอนนี้เป็นเวทีรำวงนะครับผมรำวง เวทีสุดยอดนะครับ รับเกมนี้พาเพื่อนมาชมภาพรวมนะฮะภาพรวมของงาน แล้วก็สอยดาว เดี๋ยวพาไปดูสอยดาวก่อน รางวัลเยอะแยะนะครับรางวัลเยอะแยะ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนแรก ของงานในวัดเมืองไผ่ เวทีรำวงนะฮะ ยอดเลย นี่ครับ เครื่องปรุงด้านซ้ายนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางทีมงานน่าจะลองนะครับ ไปชมนะภาพบรรยากาศโดยรวมนะมาตังภาพยนตร์ อาจจะเริ่มลองแล้วครับ ไปฟังพลังเสียงแน่นอน ดูสายข้างหลังนะครับ <laughs> ผีเสื้อเต็มใบนะครับผีเสื้อเต็มใบ ข้างละ6ใบนะฮะ ใบละ4ดอกนะครับดอก21ของ BT นะครับผม แล้วก็มีฮอนด้วยนะครับผมฮอนข้างละ2ฮอนปากกระโถน ข้างละ2ปากนะครับแล้วก็แซก หัวจรวด2กล่องนะข้างละ2กล่อง เสียงกลางเสียงกลางเสียงกลางแขวน ข้างละ4ใบนะฮะ ก็มีไฟบีมด้วยประมาณ5ดวงหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ5ดวง เดี๋ยวสักครู่ทางทีมงานจะลองนะครับผม ผมลองแล้วครับ เสียงก่อน เต็มจอหมด ถอยไปอีก สักครู่ครับสักครู่ ทางทีมงานก็ น่าจะเริ่มลงแล้วครับ กำลังเซตระบบอยู่นะครับ